วันนี้นะคะส้มโอก็จะมาอัปเดตนะคะทั้งในส่วนของตัวการจัดไฟแนนซ์ของรถตู้ออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะเป็นไปตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์เลย ด้านหลังของส้มโอนี้นะคะ ที่จอดนะคะเป็นรถ Toyota Commuter นะคะเครื่อง 3.0 เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2016 เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.59 เท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนนานสูงสุดนะคะ ได้ 7 ปีนะคะ 84 งวดเลย สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องทาง YouTube ของเพชรยนต์ทุกท่านเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถสวยนะคะคัดเกรด A นะคะ รถคุณภาพนะคะ สามารถติดต่อส้มโอนะคะ หรือว่าจะไปติดต่อเบอร์ของทางแอดมินนะคะ ของช่องทางเพชรยนต์กันได้เลยสำหรับวันนี้นะคะ พบกับส้มโอกันอีกแล้วนะคะ ที่โกดังเก็บรถนะคะ เพชรยนต์นะคะ เป็นบริษัทที่ขายรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านมีนบุรีเลย ลูกค้าที่ต้องการรถทำมาหากินนะคะ รถสวยนะคะ รถหน่วยงานปลดระวางแท้100%นะคะ รับประกันโครงสร้างแท้เดิม รับประกันทั้งในส่วนของตัวรถสวยคัดเกรดนะคะ สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลย ด้านหลังของส้มโอนี้นะคะ ที่จอดนะคะเป็นรถ Toyota Commuter นะคะ เครื่อง 3.0 เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2016 เลย ลูกค้าที่สนใจไม่ว่าจะเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์แมนนวลนะคะ ตอนนี้มีให้ลูกค้าเลือกซื้อทั้งซื้อสดและจัดไฟแนนซ์ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วย วันนี้นะคะส้มโอก็จะมาอัปเดตนะคะ ทั้งในส่วนของตัวการจัดไฟแนนซ์ของรถตู้นะคะ ออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ เป็นไปตามเงื่อนไขของไฟแนนซ์เลย พิเศษเพิ่มเติมตอนนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ บอกเลยว่ารถตู้นะคะ ที่จอดอยู่ด้านหลังตรงนี้ เริ่มต้นตั้งแต่ปี 2016 เลยนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ 2.59 เท่านั้นนะคะ แล้วก็ผ่อนนานสูงสุดนะคะ ได้ 7 ปีนะคะ 84 งวดเลยสำหรับเริ่มต้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 นะคะ เริ่มต้นที่ 4 ปีนะคะ อันนี้เป็นปีเริ่มต้นเลย ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวส้มโอพามาดูอัปเดตรถสวยกันนะคะสำหรับคันแรกคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ รถเกียร์แมนนวลนะคะ เกียร์ธรรมดา Toyota Commuter 3.0 ปี 2016 คันนี้นะคะ ทะเบียนฮอนคูกแหวน 5174 คันนี้ราคาตั้งขายเพียง 749,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้เลยนะคะ ของเราเน้นทั้งในส่วนของตัวรถสวยนะคะ โครงสร้างเดิมๆนะคะ อันนี้ดูกันได้เลย กระจังหน้าโครเมียมเงาๆสวยๆนะคะ ไฟใสๆแบบนี้เลยสำหรับรถปี 2016 คันนี้รองรับนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษ 4 ปีเริ่มต้น 2.79 นะคะ กันไปเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษตอนนี้ 2.59 เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นไปตามที่นะคะเงื่อนไขของบริษัทกำหนดด้วยนะคะ ก็คือเรามีไฟแนนซ์รองรับให้นะคะ บอกเลยว่าแคมเปญนี้นานๆทีมานะคะ ลูกค้าที่สนใจรีบโทรติดต่อเลย เดี๋ยวเราลองมาดูภายในรถตู้ปี 2016 กันนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นตัวล้อกระทะเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังนะคะ หุ้มหนัง 3 แถวนะคะ เป็นเบาะทรงหุ่นยนต์เบาะใหญ่เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถยังไม่ได้มีการปรับสภาพ 100%นะคะ รถที่อยู่ในโกดังรอปรับสภาพเพิ่มเติมแต่บอกเลยว่าภายในเดิมนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ รถตู้ของเพชรยนต์เราเน้นเป็นรถตู้หน่วยงานปลดระวางนะคะ ได้ม่านรอบคันนะคะ เป็นที่เรียบร้อยเลยสำหรับในส่วนของการดูแลนะคะ บอกเลยว่า maintenance นะคะ เข้าศูนย์ตรง 100%แน่นอน ลูกค้านะคะ เช็คประวัติศูนย์ Toyota ได้ ย้ำอีกครั้งนะคะ คันนี้นะคะ Toyota Commuter 3.0 ปี 2016 ราคาตั้งขายเพียง 749,000 บาทนะคะ อันนี้ถ้าลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาเลย มาที่คันถัดไปนะคะ ทะเบียน 6693 นะคะ คันนี้เป็น Toyota Commuter 3.0 ปี 2017 นะคะ คันนี้เกียร์ธรรมดานะคะ ราคาตั้งขายเพียง 769,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สเปคใกล้เคียง บอกเลยว่ารถตู้ 3.0 ปี 2017 เกียร์ธรรมดา ตอนนี้มีเข้าสต็อกเต็มที่นะคะ มีเข้ามาเพิ่มเป็นที่เรียบร้อย เข้ามาเพิ่มนะคะ อีก 10 กว่าคันเลยนะคะ ลูกค้าที่สนใจโทรติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างตรงนี้สำหรับคันนี้นะคะ ก็รองรับนะคะ 4 ปีนะคะ เริ่มต้นเลยดอกเบี้ยพิเศษ 2.59 นะคะสำหรับแคมเปญใหม่นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.79 นะคะสำหรับรถตู้นะคะของเพชรยนต์เรานะคะ ลูกค้ามีเครดิตเข้าเงื่อนไขนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ สามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็เป็นแคมเปญนะคะสำหรับลูกค้าเพชรยนต์เดี๋ยวเราลองมาดูภายในคันนี้กันบ้างนะคะ เป็นรถปี 2017 บอกเลยว่าโครงสร้างเดิมนะคะ รถสวยเม็ดอาร์คเดิม 100% แน่นอน สำหรับคันนี้นะคะก็เป็นรถปี 2017 รถตู้หน่วยงานปลดระวางอีก 1 คันนะคะ ได้เป็นล้อกระทะนะคะ ทั้ง 4 ล้อเลย แล้วก็ภายในนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวทรงเบาะหุ้มหนัง 3 แถวนะคะ 9 ที่นั่งนะคะ เป็นเบาะทรงหุ่นยนต์นะคะ สภาพตัวเบาะบอกเลยว่าค่อนข้างสวยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ รถจะติดผ้าม่านมาที่เรียบร้อย ในส่วนของตัวนะคะ ภายในนะคะ ด้านบนก็จะยังไม่ได้มีการบุหนังนะคะ ลูกค้าเอาไปแต่งเพิ่มเติมได้สำหรับข้อดีของรถตู้หน่วยงานปลดระวางนะคะ ลูกค้าที่เอาไปแต่งในส่วนของรถ VIP นะคะ บอกเลยว่าได้ความสดใหม่นะคะ ไปแต่งเดิมสบายใจ ส่วนใหญ่รถของเพชรยนต์ทุกคันนะคะ จะไม่ใช่รถจดป้ายเหลืองนะคะ ไม่ใช่รถวิ่งสาธารณะ เป็นรถหน่วยงานแท้ 100%เลยสำหรับนะคะ อย่างตัวบอดี้ด้านข้างอันนี้ให้ดูรถปี 2017 เกียร์แมนนวลเลย รถนะคะ เก็บรายละเอียดมาค่อนข้างเบื้องต้นแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวรายละเอียดก็เหลือจะในส่วนของตัวการล้างทำความสะอาด อันนี้ให้ดูกันข้างหลังชัดๆเลยคันนี้ติดเซ็นเซอร์มาให้ 2 จุดเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวรถนะคะ เดิมๆเลย มีเก็บสีนะคะ ตามการใช้งานเล็กน้อยนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะลูกค้าที่ชอบนะคะ รถหน่วยงานอยู่แล้วนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้นะคะ ในส่วนของตัวรถเนี่ยรับประกันเลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน เช็คประวัติศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศนะคะ สามารถนำสำเนาเช็คประวัติได้เลย อย่างตัวโช้คเองนะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูเม็ดอาร์คคันนี้กันบ้าง เม็ดอาร์คคันนี้บอกเลยว่าสวยนะคะ เรียงกลมนะคะ ตลอดแนวเลย ตัวโช้คนะคะ การใช้งานปกติไม่มี ไม่มีเสียงอีดแอดนะคะ แล้วก็สำหรับตัวน็อตยึดแต่ละจุดนะคะ บอกเลยว่าน็อตไม่มีขยับค่ะ ตัวเม็ดอาร์คเดิมๆน็อตไม่มีขยับ อันนี้จะเป็นความสวยของตัวรถตู้หน่วยงานปลดระวางเลยสำหรับคันนี้นะคะ บุหนังข้างนะคะ มาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวบุหนังข้างนะคะ รับกับตัวเบาะภายในที่เป็นเบาะหนังแล้วนั่นเองถือว่าคันนี้นะคะ เป็นรถสวยอีกหนึ่งคันนะคะ ที่น่าจับจองเลย ลูกค้าที่สนใจนะคะ ทะเบียนฮอนคูกสบฤษี6693 นะคะ โทรติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันที่คันถัดไปนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหารถตู้เกียร์ออโต้นะคะ จอดอยู่ 3 คันนะคะ ตอนนี้นะคะ รถว่างนะคะ ลูกค้าสามารถติดต่อเข้ามาได้เลย เดี๋ยวลองมาดูรายละเอียดคันนี้กันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นรถ Toyota Commuter นะคะ 3.0 นะคะ เป็นตัวปี 2019 เลย สำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวเครื่องเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะ Toyota Commuter นะคะ เครื่อง 3.0 ปี 2019 คันนี้ราคาตั้งขายเพียง 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ตัวรถตู้นะคะ หน้า Commuter นะคะ หน้าสั้นแบบนี้นะคะ ปี 2019 บอกเลยว่ารถสวยแน่นอนนะคะ อันนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ รถปี 2019 เดี๋ยวลองมาดูภายในกันสำหรับคันนี้ก็ได้ล้อกระทะนะคะ ติดผ้าม่านนะคะ รอบคันมาเป็นที่เรียบร้อย ภายในนะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นตัวเบาะแถวนะคะ เป็นตัวเบาะหนังนะคะ4แถวนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นตัวเบาะทรงเดิมนะคะ แล้วก็หุ้มหนังมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับลูกค้าที่จะเอารถตู้เกียร์ออโต้นะคะ ไปใช้งานนะคะ หรือว่าเอารถตู้เกียร์ออโต้นะคะ ไปวิ่งรับงานบอกเลยว่านะคะคันนี้ค่อนข้างเหมาะเลยเพราะว่าเป็นรถเบาะ4แถวเรียบร้อยนะคะ เหมาะกับรับผู้โดยสารด้วย สนใจการจัดไฟแนนซ์ของเรามีไฟแนนซ์รองรับให้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ Toyota Commuter 3.0 นะคะ คันนี้ปี 2019 ราคาตั้งขายเพียง 899,000 บาท คันนี้ทะเบียนฮอนคูกฮอนคูก4328 นะคะ สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้เลย หรือว่าลูกค้าต้องการสเปคใกล้เคียงนะคะ เอาปีต่ำกว่านี้นะคะ รถปี 2017 2016 นะคะ หรือว่ารถปี 2018 ที่เป็นเกียร์ออโต้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคันถัดไปนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถ Toyota Commuter นะคะ ปี 2017 นะคะ 2 คันนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นรถเกียร์ออโต้เช่นกันนะคะ นี่ 2 คันนี้เลย เกียร์ออโต้เหมือนกันนะคะ ราคาต่างกันแค่หมื่นเดียวเท่านั้นเองนะคะสำหรับด้านนี้นะคะเป็น Toyota Commuter 3.0 ปี 2017 คันนี้ราคาตั้งขายเพียง 849,000 บาทนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ทะเบียนทฮอนคูกทสันฐาน 2018 นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นรถปี 2017 เหมือนกันนะคะ ทะเบียนฮอนคูกสบฤษี4892 ต่างกันแค่หมื่นเดียว เพราะว่าบอกเลยนะคะรถนะคะ เป็นหน่วยงานปลดระวางเหมือนกันก็จริงต่างกันที่เลขไมล์นะคะ ใครมาก่อนได้เลือกรถก่อนนั่นเอง ใครจองก่อนสิทธิ์ก่อนคนนั้นนะคะสองคันนี้นะคะ รถสวยเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวส้มโอพามาดูภายในจากคันแรกก่อนเลย สำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของตัวรถนะคะ Toyota Commuter นะคะ ภายในนะคะแต่งเบาะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัวเครื่อง 3.0 นะคะ ก็ภายในเนี่ยรองรับนะคะ การรับลูกค้า VIP เป็นที่เรียบร้อยนะคะ เป็นเบาะทรง VIP เลยนะคะ เป็นเบาะทรงใหญ่นะคะ 9 ที่นั่งนะคะ เบาะหนัง 3 แถวนะคะ ทรง VIP เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลูกค้าที่นำคันนี้ไปนะคะ จะไปแต่งเพดานเพิ่มเติมนะคะนำรถไปแต่งนะคะเพื่อใช้งานนะคะ หรือว่านำไปแต่งเพื่อรับนะคะ ในส่วนของตัวอาชีพนำไปวิ่งนะคะ คือเสร็จครบนะคะ จบในคันนี้เลย ย้ำอีกครั้งนะคะคันนี้รถ Toyota Commuter นะคะ ปี 2017 นะคะ ราคาตั้งขายเพียง 849,000 บาทเป็นเครื่อง 3,000 นะคะ ก็ราคา 849,000 บาทเนี่ยถือว่าเป็น standard ของตลาดเลยนะคะ ตอนนี้ก็ลูกค้าหารถตู้เกียร์ออโต้อยู่นะคะ มีว่างนะคะ 2 คันนี้เลย รีบโทรติดต่อเข้ามานะคะ เดี๋ยวดูคันนี้กันต่อนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Commuter นะคะ 3.0 ปี 2017 เกียร์ออโต้เช่นกันนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจนะคะ คันนี้นะคะก็ยังเป็นตัวเบาะนะคะ 3 แถวนะคะ ทรงหุ่นยนต์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ได้ล้อกระทะเช่นกัน ให้ดูตัวเบาะกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะได้เป็นตัวเบาะหุ่นยนต์แบบนี้นั่นเองนะคะ เป็นเบาะหุ้มหนังนะคะ ทรงใหญ่นะคะ เบาะ9ที่นั่งเลย เบาะทรงหุ่นยนต์ถือว่าเป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็การใช้งานเนี่ยถ้าปกติตัวรถตู้นะคะ ทรงแบบนี้ก็จะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางรถประจำตำแหน่งรถข้าราชการนะคะสำหรับนะคะคันนี้ก็ลงในส่วนของตัวพรมกระดุมนะคะ มาที่พื้นเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถือว่าได้ติดตัวรถไปเลยนะคะ คุ้มเลยสำหรับคันนี้ก็เหลือแต่การปรับสภาพล้างทำความสะอาดนะคะ เพราะว่ารถที่อยู่ที่โกดังเนี่ยอย่างที่บอกเลยนะคะ ก็จะต้องมีการเก็บนะคะรายละเอียดอีกเช่นกันนะคะสำหรับรถตู้ที่ส้มโอพามาดูนะคะ ทั้ง 5 คันนี้นะคะ บอกเลยว่ารองรับนะคะ ในส่วนของตัวการจัดไฟแนนซ์ในช่วงเดือนเมษาสำหรับลูกค้าที่จะนำรถไปใช้งานนำรถไปจัดไฟแนนซ์นะคะ เพื่อประกอบอาชีพประกอบกิจการนะคะ ก็ตอนนี้นะคะมีแคมเปญนะคะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นแค่ 2.59 เท่านั้นเองนะคะ เริ่มต้น 4 ปีนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการผ่อนสูงสุดเลยนะคะ 7 ปี 84 งวดบอกเลยว่าดอกเบี้ยต่ำนะคะ แค่ 2.99 เท่านั้นเองนะคะ เงื่อนไขในการจัดไฟแนนซ์ก็เป็นไปตามที่บริษัทและไฟแนนซ์กำหนดนั่นเองนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ว่าถ้าจัดไฟแนนซ์นะคะ แต่ละคันนะคะ แต่ละปีแต่ละรุ่นเนี่ยจัดไฟแนนซ์เท่าไหร่คะงวดเท่าไหร่จะติดต่อส้มโอ หรือว่าจะติดต่อช่องทางแอดมินของเพชรยนต์เข้ามาได้เช่นกันค่ะ สนใจจองรถนะคะ รีบโทรติดต่อเลยสำหรับคันสุดท้ายนะคะ เป็นคันไคลแม็กเลยนะคะ ด้านนี้นะคะ เป็นรถตู้ปี 2014 นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าเหลือคันเดียวสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับรถตู้สีขาวสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าดูที่ทะเบียนเลยนะคะฮอนคูกรอเรือ 9568 บอกเลยว่าคันนี้เป็นรถหลุดจองนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ คันนี้เป็น Toyota Commuter นะคะ 3.0 นะคะ ปี 2014 นะคะ คันนี้ราคาตั้งขายเพียง 679,000 บาท ได้เป็นเครื่อง 3,000 นะคะ ลูกค้าที่สนใจรีบโทรติดต่อเลยนะคะ ว่างแค่คันนี้คันเดียวนะคะ รีบเลยนะคะสำหรับรถนะคะ ก็เป็นรถสีขาวนานๆทีนะคะ จะมีเข้ามานั่นเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาดูภายในของคันนี้กันก่อนเลย สำหรับตัวรถตู้ปี 2014 บอกเลยว่าไม่ขี้เหร่แน่นอนนะคะ ภายในนะคะ เปลี่ยนพื้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ภายในนะคะจะได้เป็นตัวเบาะนะคะทรงนะคะ หุ่นยนต์นะคะ เป็นเบาะหนังทรงใหญ่หุ่นยนต์เลยนะคะ เป็นเบาะ 3 แถวนะคะ 10 ที่นั่งนั่นเองนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจคันนี้นะคะ รีบโทรติดต่อเลยนะคะ เป็นรถที่เพิ่งหลุดจองสดๆหมาดๆแต่ว่าขอย้ำนะคะสำหรับตัวแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษ 4 ปีเริ่มต้น 2.59 นะคะ อันนี้ก็คือคันนี้ไม่รองรับ เพราะว่าเป็นรถปี 2014 สำหรับแคมเปญนี้นะคะ จะรองรับรถตั้งแต่ปี 2016 ขึ้นไปเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเงื่อนไขถ้าลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ที่เพชรยนต์เริ่มมีรถตู้นะคะทยอยเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์แมนนวลหรือว่าเกียร์ออโต้นะคะ วันนี้ส้มโอก็พามาอัปเดตในส่วนของตัวสต็อกนะคะ แล้วก็อัปเดตทั้งในส่วนของตัวเงื่อนไขไฟแนนซ์นะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจในการจัดรถตู้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาท ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ก็เงื่อนไขเป็นไปตามที่บริษัทนะคะ แล้วก็ไฟแนนซ์กำหนดนะคะ แล้วก็สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจการออกรถนะคะ ก็สามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ